สำหรับนายกคนปัจจุบันเนี่ยผมว่าเราต้องเคารพเคารพเสียงเสียงส่วนใหญ่ก่อนวันนี้เขาได้รับเลือกมาในสภาเนี่ยเป็นเอกฉันนะครับดังนั้นเราก็คงจะต้องในสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยบ้านเมืองเนี่ยเข้ายากหมากแพงมีปัญหาเดือดร้อนในทุกหย่อมย่าไม่ว่าจะเป็นยาเสพติดเศรษฐกิจ,จฐฐไม่ดีถู่ปะแล้วถ้าหากว่าเราจะมาตั้งแง่ว่านายกคนนี้ไม่เหมาะสม โดยใช้ดิจิตอลพุตติ้งอ่าุตพิ้นออกมาเนี่ยแล้วก็โจมตีกันทําลายกันบ้านเมืองเดินหน้าไม่ได้ผมขอความคิดเห็นของผมเนี่ยผมคิดว่าน่าจะให้เวลา3เดือน6เดือน3เดือน6เดือนเนี่ยพฤติกรรมนายกก็จะออกแล้วถ้าไม่ดีก็ค่อยว่ากันใหม่แต่ถ้าว่าเพิ่งได้รับโปรดก้ายังไม่ทําอะไรก็โจมตีกันแล้วว่าพ่อเขาไม่ดีว่าไอ้นู่นว่าไอ้นี่นั่นดังนั้นเราต้องการคนรุ่นใหม่ วันนี้เราได้คนอายุสาม8ิเจ็ดก็ถือว่าเป็นคนรุ่นใหม่และมีองค์าพยพที่สมบูรณ์แบบที่พร้อมมากที่สุดคนหนึ่งถ้าไม่สนับสนุนไม่เชียคนนี้แล้วจะเอาใครครับเป็นนายกบางคนก็มองว่าอายุยังน้อยเกินไปกับการที่จะารับภารกิจสำคัญในใเที่องเสี่ยที่มองเป็นเป็นเป็นเรื่องที่ที่ดีสําหรับคนอายุน้อยแบบนี้ แล้วมีองค์ประกอบมีคุณสมบัติเนี่ยสมบูรณ์ขนาดนี้จะมีใครเทียบเท่านี้ครับเนื่องจากว่าเขาอยู่ในพักเพื่อไทยพักเพื่อไทยมีนายกมาหลายคนมีประสบการณ์มีบุคลากรที่มีความรู้มีความสามารถดังนั้นถือว่าเป็นองค์ประกอบที่จะพักประคองให้นายกคนนี้บริหารราชาการแผ่นดินไปได้ด้วยดีครับ การบริหารของนายกต้อมีคำม่นะคะจะมปความเป็นริฐรรในการตัดสินใจไม่ถกครัับผมว่ามันเขามีนโยบายมีข้อบังคับของพรรคเขาจะทำอะไรแล้วแต่เนี่ยเขาต้องอยู่ในกรอบของอข้อบังคับของพรรค,ข,ข,คข,ข้อบังคับของกฎหมายในการดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเนี่ยมันมีกฎหมายหลายตัวมีตัวบทกฎหมายหลายตัวที่ที่กำกับไว้อันไหนทำได้อันไหนทำไม่ได้อย่างเช่นกรณีของคุณเศรษฐา ที่หลุดจากตําแหน่งไปก็ศึกษากฎหมายอ้างกิจธิการไม่ครบทําให้หลุดจากตําแหน่งอันนี้ก็น่าจะเป็นบทเรียนสําคัญที่จะทําให้นายกคนใหม่เนี่ระมัดระวังในการบังคับใช้กฎหมายแบบตรงไปตรงมาและผมมีความคิดอยู่อย่างว่าคุณแพทองทานไม่ได้สร้างเก้าอี้นายกมาสําหรับตัวเองแต่ผมก็เชื่อว่าเก้าอี้นายกรัฐมนตรีจะสร้างคุณแพทองทานให้เป็นนายกรัฐมนตรีที่ดีได้ของคนไทยคนหนึ่งครับ แล้วก็คือเชื่อมั่นในการทำหน้าที่คุณนาทำนาในการทำหน้าที่นายกรัมนตีผมผมเชื่อมั่นในในอ่พรรคเพื่อไทยที่เขามีประสบการณ์ที่ถูกยุบถูกถอดเนี่ยนายกทัมนตีเนี่ยมาหลายคนดังนั้นปัญหาเหล่านี้เราเห็นได้ว่าอ่ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเขาถูกปลดในตาแหน่งนายกทัมนตีออกไปเนี่ยแต่ละคนเนี่ยก็แต่ละประเด็นไป ดังนั้นประเด็นเหล่านี้ปุ๊บเนี่ยมันเป็นประสบการณ์ให้กับคุณแพรทองทานนายกคมตรีคนปัจจุบันเนี่ยควรจะต้องนําไปศึกษาแล้วไม่เดินตามสิ่งที่พลาดไปแล้วแล้วก็เดินอย่างระมัดระวังผมมั่นใจแล้วก็เชื่อใจครับจ่อม่ซ้แล้วคุณพ่อคุณอาคือถ้าถ้าเขาเดินใหม่ถ้าเขาเดินใหม่ดหมโดยไม่เดินซ้ํารอยเดิม เชื่อมั่นว่าไม่ตามคุณพ่อคุณอาแต่ถ้าหากว่าเขาเดินตามซ้ํารอยเดิมก็ประ,ประวัติศาสตร์มันก็ต้องซ้ํารอยเดิมเป็นไป,นป,นปนไม่ได้ครับแล้วอยากจะฝากไปถึงคุณอิงว่าเงินดิจิตอลเลิกเถอะครับเปลี่ยนเป็นเงินสดเลยครับหลังคาเรือนละหมื่นบาทจ่ายให้เจ้าบ้านทุกหลังคาเรือนทําได้ทันทีเลยครับหนึ่งมืนบาททุกหลังคาเรือนทั้งประเทศไทยล้นระยะเวลาทําได้เลยครับเปลี่ยนจากดิจิตอลเป็นเงินสดครับและจะได้คะแนนเสียงมากขึ้น